จังหวัดเพชรบูรณ์ นายกฤษ คงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ มอบหมายให้นางพัชรี สารสิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรวมพลังสตรีเพชรบูรณ์ วิ่งปลูกรักสร้างความมั่นคงทางอาหารเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันเพื่อส่งเสริม และสนับสนุนให้สตรีมีการสร้างเครือข่ายองค์กรสตรีให้มีสัมพันธภาพ และมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน สตรีเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายลดปัญหาด้านสุขภาพ และเป็นแกนนำส่งเสริมการออกกำลังกายในชุมชน เพื่อส่งเสริมให้เกิดต้นแบบการสร้างความมั่นคงทางอาหาร เส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกันสร้างสังคมเกื้อกูล เพิ่มพูนความสามัคคีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมนทีมศรีสินสมมหาวิตรากริกร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม และเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิธา พัชรสุธาพิมพ์ลักษณะสัน พระบรมราชินี เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน โดยมีผู้แทนพัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายอำเภอวิเชียรบุรี คณะกรรมการพัฒนาสีจังหวัดเพชรบูรณ์ และคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอวิเชียรบุรีเข้าร่วมกิจกรรม https://www.facebook.com/share/p/x6mtgdunflvisa/? bist เท่ากับ ข้อมูลข่าวคันฉัตรเพียรวิจัยธรณีประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ ทวัฒน์ศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน